OnePlus C เอ้ย ไม่ใช่ OnePlus NORD มาล่ะ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับสาวกของ OnePlus นะครับ ก็คือเจ้า OnePlus C นั่นเอง แต่ตอนนี้จะเรียก OnePlus C ก็ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่ข่าวล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเอาไว้ตรงนี้เผื่อเวลาที่คนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยโปรเจกต์นี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่า OnePlus NORD นะครับ ถือว่าเป็นการทำการตลาดแบบใหม่นะครับของ OnePlus ที่จะเจาะนะครับคือ consumer นะครับหรือว่า budget smartphone นั่นเองก็คือตอนนี้เขาจะไม่ไปถึงเจ้าตัว flagship นะครับ แต่เขาคลอดเจ้าตัวลายการผลิตตัวใหม่ออกมา ที่ราคาไม่สูงเกินไปนะครับ แล้วก็พวกเราเนี่ยก็สามารถจะหยิบจับได้ง่ายๆ แล้วก็ตามข้อมูลนะครับสำหรับรายการผลิตนี้เนี่ยก็นำทีมโดย Paul Yu นะครับ คือคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนนำทีมเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ของ OnePlus อยู่แล้ว มาได้ประมาณ 5-6 ปีได้แล้วนะครับ รอบนี้เนี่ย OnePlus NORD เนี่ยนะครับคือจะมาเนี่ยในอินเดียแล้วก็ยุโรปอย่างแน่นอน แต่ว่าจะไม่ไปที่ US นะครับ เพราะว่าเขาจะคลอดรายการผลิตอีกอันนึงเนี่ยสำหรับ US นะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยก็จะไปเจาะที่ North America เหมือนกัน แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย OnePlus เนี่ยก็เริ่มคลอดนะครับ เจ้าตัว Instagram Account อันใหม่ออกมาชื่อ OnePlus Like Z Thing นะครับ คืออันนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการที่ OnePlus เนี่ยเขาชอบล้อ พวก leaks แล้วก็ rumors ต่างๆนะครับ ที่คนมาปล่อยกัน แล้วก็ส่วนกล่องนะครับของเจ้าตัว packaging อันใหม่เนี่ยชื่อของ OnePlus NORD เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่รูปเอาไว้นะครับ คือตอนนี้เนี่ยมันหลุดออกมาแล้วนะครับ แล้วกล่องเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตามที่ทุกคนคาดหวังไว้ คือทุกคนคาดว่าจะเป็นกล่องเหมือนเดิมนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยมันมาเป็นฟอนต์สีดำนะครับ แล้วก็ cover นะครับด้วย สีฟ้านะครับ แล้วก็ส่วนสีใหม่นะครับที่มาแน่นอนใน OnePlus NORD เนี่ยก็จะเรียกว่าสี Teal นะครับ คือมันเป็นสีที่คล้ายๆ สีเขียวแล้วก็สีฟ้าเนี่ยมารวมๆกันนะครับ ถ้าถามว่าคล้ายสมาร์ทโฟนตัวไหนเนี่ยก็จะคล้ายๆเจ้าตัว Samsung A51 นะครับ เป็นสีแบบนั้นเลยคล้ายๆกันแบบนั้น ส่วนรูปร่างด้านหน้าตาเนี่ยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น Center Punch Hole นะครับ มีกล้องอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านหลังเนี่ยประกอบด้วยกล้อง 4 ตัว Snapdragon 765 นะครับ แล้วก็ส่วน RAM เนี่ยที่เขาจะมีให้เราเลือกเนี่ยจะมีให้เราเลือกทั้ง RAM 6 RAM 8 แล้วก็ RAM 12 ด้วย แล้วก็อย่าลืมว่ามีเจ้าตัว wireless นะครับ 30 วัตต์ fast charging นะครับ วันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้sansern ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ใส่หน้ากากด้วยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe.